สวนบอนสีสาวศรัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชม บอนสีโปรโมชั่นนะคะ จะจัดให้ช่วงสิ้นเดือนค่ะทุกคน ช่วงเงินเดือนออกเนาะ มาที่สายพันธุ์แรกก็จะมีพระพันวษาค่ะ เอาเป็นว่าจะยกให้ให้ดูเป็นบางต้นนะคะลูกค้า อันนี้พระพันวษาค่ะ จะจะอยู่ที่ราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทนะคะห้ากระถางหนึ่งร้อย ไม่ใช่ห้ากระถางห้าต้นหนึ่งร้อยเพราะว่าเวลาส่งเนี่ยจะขอส่งแบบห่อตุ้มนะคะทุกคน วิธีห่อตุ้มของแม่ค้าก็คือว่าล้างรากนะคะแล้วก็เอาทิชชู่ห่อเนาะ แต่ว่าห่ออย่างดีค่ะ ล้างรากห่อตุ้มแล้วก็ไปทั้งใบค่ะแต่ถ้าใบไหนยาวเกินไปก็จะขออนุญาตตัดออกนะคะขออนุญาตแพ็คแบบห่อตุ้มนะคะเน้นย้ำค่ะ เซตเซตละหนึ่งร้อยนะคะได้ห้าได้ห้าสายพันธุ์ค่ะ เนาะก็จะมีพระพันวษาแดงค่ะ พระพันวษาแดงจุลพลค่ะ จุลพล ล้างรากนะคะล้างรากเน้นย้ำค่ะ จุลพลมีเยอะค่ะ จุลพล อันนี้จองถนนแผลง อันนี้ร่อนทอง ร่อนทองไปเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ร่อนทอง แล้วก็จะล้างรากแบบนี้ไปเลย อันนี้นับเป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งกระถางเป็นหนึ่งต้นนะคะเออนับหนึ่งค่ะ ใช่ นี่จะนับหนึ่ง แบบเล็กๆแบบนี้ก็นับหนึ่งไปนะคะถ้าใครจะถ้าใครชอบแต่ว่าเราจะถ่ายรูปให้ชมก่อนเพราะว่าเอ่อต้องแลกไลน์กันนะคะ ต้องต้องเอ่อคนซื้อเนี่ยต้องได้ชมภาพก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนาะจะได้พึงพอใจทั้งฝ่ายผู้ขายและผู้รับอะค่ะอันนี้นางไหมนะ แต่ว่ามันมีต้นใหญ่กว่านี้อยู่แหละแต่หมายถึงว่า เอ่อแม่ค้าสมมุติให้ดูนะคะ ก็จะนับเป็นหนึ่งเนาะ อ่าอันนี้ก็จุลพล อันนี้จะเป็นอู้ใบขาด อันนี้จะเป็นไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามอันนี้เพชรเจ็ดสี จะเป็นไม้ยุบนะคะบอกไว้ก่อนว่าพวกนี้คือไม้ยุบที่ขึ้นมาใหม่ค่ะเพชรเจ็ดสี ยังไม่ด่างนะคะ แล้วก็ดาวเพียงดินเราจะบอกว่าสายพันธุ์สายพันธุ์มีอะไรบ้างนะคะ ดาวเพียงดินจุลพลหงเหิน เนี่ยค่ะไม้ยุบเพิ่งแตกมาใหม่ หงเหินใครต้องการเอาไปทำกอนะ ทักมาได้เลยค่าส่งก็จะเป็นหกสิบบาทนะคะถ้าพวกห่อตุ้มเนาะ ห่อตุ้มก็แค่หกสิบบาทเนาะ พระพันวษาแดง พระพันวษาแดงแบบนี้ก็นับหนึ่งนะคะ นับหนึ่งเนาะ ถ้าใครมาก่อนก็คือเราจะเลือกต้นที่งามให้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีไม้งามไม้ไม่งาม ใครมาก่อนก็ได้งามก่อน ปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองค่ะ มิ่งมหามงคลค่ะ นกสุดแสวง นกสุดแสวง ดาบฟ้าฟื้น บ่อเงิน ทุกคน บ่อเงิน หง หงสุวรรณ นี่ หงสุวรรณก็ไม่ขี้เหร่นะทุกคนเอาไปทำกอ หงสุวรรณ หงเหิน อันนี้หงเหินใหญ่สุด ใครมาก่อนก็จะได้ก่อนแหละ แต่ว่าเรามีหลายตู้ทุกคน ไม่ต้องห่วง มีอยู่สี่ตู้ค่ะ ที่ต้อง ที่ ที่ ที่จะเป็นลักษณะนี้ โอ้ ใบหัก โอ้ หัก หัก หักเบิด อ่ะ หงเหิน หยาดฝน หยาดฝนถ้ายาวไปแบบนี้เราก็จะขออนุญาตตัดใบนะคะ ถ้าใบแบบยาวเกินเข้าไป เขาจะปีหัวแหละ แต่ว่าเราก็จะตัดใบออกเนาะ ถ้าไหนมันยาวเกินเพื่อน ถ้าไม่เกินก็คือว่าก็ให้ใบไปค่ะ แต่ถ้าว่าพวกเจ้าหยาดฝนหรือพวกเจ้าหงเหินเนี่ย เขาจะหัวโตค่ะ แล้วเขาจะลักษณะก้านยาวค่ะ เราก็จะตัดออกเนาะ บอกไว้ก่อน หยาดฝน หนุมานอมพระพา เดี๋ยวนะ อันนี้หงเหิน นี่หงเหินเป็นกอเลย อืม เป็นกอ ไม่เสียนะทุกคน บอลแข็งแรง เพชรพันล้านค่ะ ดาบฟ้าฟื้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาไปชมอีก สอพิญญา อ๋อ สหัสเดชะ นี่สหัสเดชะทุกคน นะ สหัสเดชะ บอลยุบขึ้นมาใหม่ค่ะ หนุมานอมพระพา หนุมาน เอ่อ จองถนน เศรษฐีสุพรรณ อืม อู้อันนี้ตู้เนาะ ตู้นี้จะเป็นมีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้กุมภกัน อันนี้กุมภกัน เพชรพันล้าน อันนี้แตกใหม่ อันนี้พญาพันวัง ไกลแล้วทุกคนเกินเอื้อมแล้วอ่ะ พญาพันวัง นี่ พญาพันวัง ลากมาแล้วทุกคน ปลาบูทอง หลายนะ ไม่ได้มีแค่นี้ ปลาบูทอง อันนี้ยาวเลย ถ้า ถ้าทุกคนรับอันเนี้ย เราจะตัดเลยนะนี่ อ่า หอมนางไหม นางไหม นางไหม เพชรเจ็ดสี ดะ ไม่ด่าง เอ่ ขวัญดาว ขวัญดาว เพชรเจ็ดสี ไก่ตัวงาม นี่ไก่ตัดแน่นอนทุกคนตัดใบแน่นอน เอ่อ ขวัญดาว หยาดฝน นี่ ยาวๆนี้ถ้ารับเราตัดเลย ล้างรากห่อตุ้ม มันไม่เสียนะทุกคน ตู้ที่สองนะ เดี๋ยวพาไปดูตู้ที่สามแป๊บ จะตาลายไหมคะทุกคน อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ ตู้ที่สาม บอลยุบนะคะทุกคน เราจะบอกว่าบอลยุบเนาะ บอลยุบแล้วเขาแตกขึ้นมาใหม่น่ะ เออ อ่า อันนั้นเชิญธง มันจะมีเชิญธงที่ไม่ที่ไม่ใช่กอนะ อันนี้ม้าเฉียว ฮึบเดี๋ยวนะ ม้าเฉียว ต้นเล็กก็มีทุกคนเขาเพิ่งแตก ขวัญดาว ปลาบูทองนี่ปลาบูทอง ปลาบูทอง เนี่ยแบบนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะทุกคน เขายุบแล้วเขาขึ้นใหม่เนี่ยปลาบูทองเนี่ย อืม อันนี้เปิดตู้ไว้ตั้งตั้งนานแล้วค่ะ ให้ฝนตกใส่ เพชรพันล้าน ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงาม เอ่อ อันนี้เทพเมืองทอง อันนี้เทพเมืองทอง เทพเมืองทองมีไม่เยอะนะคะ ที่ด่างๆ แต่ถ้าไม่ด่างก็จะมีหลายหน่อย เพชรเจ็ดสีด่างก็มีด่างเพชรเจ็ดสีด่างมีสองกระถางนะคะ ถ้าใครมาก่อนก็ได้อันงามไปก่อนนะทุกคน พญาพันวัง เชิญธง เชิญธงค่ะ เชิญธงเข้าเฝ้าอมพระพาเนาะ เอ่อ อืม เดี๋ยวนะ หงเหิน ไก่ตัวงาม ปลาบูทอง ปีกกินรี เน้นย้ำว่าห่อตุ้มนะทุกคน ห่อตุ้ม ห่อตุ้ม ส่งแบบห่อตุ้ม หยาดฝน อันนี้เทพเมืองทองไม่ป้าย ไม่ด่างนะ เพชรเจ็ดสี ธรรมดา ขวัญดาว หลวงราชเสน่หา แผง แผงนะทุกคนเขาไม่ได้ออกสีพีชสีส้มนะ เขาจะออกสีเขียวๆแบบนี้ แต่ทรงหลวงราชค่ะ หลวงราช นี่ผ่าหัวมาจากหลวงราชเลย ทำจำนวนมาจากหลวงราชเนาะ เอ่อ ไก่ ไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดี อันนี้ก็มีพระพันวษานะทุกคน พระพันวษามีหลายอยู่นะ อ๋อ แล้วก็สหเดชะ แล้วก็ อ๋อ นกสุดแสวง นกสุดแสวงเรามีเยอะทุกคน นกสุดแสวง เขาจะออกใบชมพูชมพูน่ะ นกสุดแสวง บ่อเงิน บ่อเงินนี่มีใบเดียวเอง แต่แต่ตู้แรกอะมีเยอะอยู่ กุมภกันทุกคน กุมภกันสอพิญญา คือใครมาก่อนก็ได้ก็ได้งามก่อนนะทุกคน บอกไว้ก่อนค่ะ เห็นงามๆแบบนี้ แต่ถ้ามาเจอทีหลังคนอื่นก็จะก็จะเล็กลงไปอีกเนาะ อันนี้ไก่ไก่สุดสงวน อ่า อันนี้นก นกอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> อ่า ปีกกินนารี สหเดชะ นะ ดูก่อน ดาบฟ้าฟื้นทุกคน ดาบฟ้าฟื้นเนี่ยไปทำกอก็งามนะ เขาจะเป็นใบเรียวๆ แล้วก็แตกกอง่าย ดาบฟ้าฟื้น จุลพลเยอะ ตู้นี้จะสหเดชะเยอะ หนึ่งสองสามสี่ตู้แล้ว เดี๋ยวนะ เราพาไปดูอีกตู้หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตู้หนึ่ง นกสุดแสวงโตมาจะเป็นแบบนี้เนาะ ใบใหญ่ๆ ออกชมพู เนี่ยทุกคนงามออก อีกตู้หนึ่ง ตู้นี้ก็จะมีหนุมานอมพระพา สองศูนย์เหมือนกันทุกคน ล่อนทอง เอาไปทำกอทุกคนงาม ล่อนทอง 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 หยาดฝน หยาดฝน สุดสงวน ไก่สุดสงวน อมพระพา นี่อมพระพา พวกนี้เชิญธงจะเล็กๆ นะ ทุกคนมันก็จะมีประมาณนี้แหละ แต่ถ้าแก่แล้วเลยเนี่ย จะเป็นตู้ที่ผ่านมาค่ะ ถ้าทุกคนชอบกอเนาะ เอาไก่สุดสงวนไปทำกอ ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า นะคะ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันก่อนแล้ว แม่ค้าจะถ่ายรูปให้ชมนะคะ เซตละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทก็คือได้ อ๋อ ได้ห้ากระถางค่ะ จะกี่ต้นในกระถางก็นับ นับหนึ่งค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ตู้นี้แหละ ตู้นี้ แล้วก็ตู้นั้น ตู้นี้ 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 มีเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ตู้นั้นกับตู้นั้นเนาะ ที่แม่ค้าถ่ายให้ชมมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าตู้ค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ โปรสิ้นเดือนเนาะ โปรท้ายเดือน จะมีทั้งปลายทางแล้วก็ต้นเอ่อจะเนี่ยจากแต่ก่อนห้าสิบเราเราเราลดให้เลยนะคะ ทุกคนจัดโปรให้ เอ่อก็คือว่า เอ่อถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มค่าส่งจากหกสิบเป็นแปดสิบนะคะ เอ่อเก็บปลายทางก็มีแล้วก็โอนเงินมาก็มีตามที่ลูกค้าสะดวกค่ะ เคฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ